สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และแล้วก็มาถึงวันที่ FC หลายท่านตั้งตารอคอยนะครับ จากการประกาศล่าสุดจากเพจ Facebook ของ GMM Grammy Gold โดยมีใจความดังนี้นะครับคุณผู้ชม ความสัมพันธ์ที่สองคนเข้าใจไม่ตรงกัน สรุปจะคบหรือจะคุย มาหาคำตอบในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ คือการประกาศข่าวดีล่าสุดกับผลงานเพลงใหม่ของน้องแอ้มชลธิชา เตรียมปล่อยในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้นะครับ FC แฟนคลับทุกท่านจะต้องไม่พลาด และติดตามรับชมได้ที่ช่อง YouTube ของ GMM Grammy Gold ได้เลยนะครับคุณผู้ชม และยังมีข่าวดีล่าสุดในงานใหญ่ของน้องแอ้มชลธิชาอีกด้วยนะครับ ในงานนมัสการพระบรมธาตุนาดูน และงานนี้นะครับ น้องแอ้มร่วมกับศิลปินภูไท คณะหมอลำชื่อดังของเมืองไทย จะไปมอบความสุขในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ รับรองว่าสนุกและเต็มอิ่มอย่างแน่นอนนะครับ โดยน้องแอ้มจะทำการแสดงในเวลาประมาณ 22 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกานะครับ FC แฟนคลับของน้องแอ้ม ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ตามไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันเยอะๆด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 สวัสดีครับ